เห็นแมลงตัวส้มๆดำๆแบบนี้นะคะ ห้ามปัดห้ามขยี้เด็ดขาดนะคะ เพราะมันคือแมลงก้นกระดกค่ะทุกคน แมลงก้นกระดกสังเกตง่ายๆว่าส่วนหัวและปล้องสุดท้ายจะมีสีดำ ส่วนบริเวณลำตัวและบริเวณส่วนท้องจะมีสีส้มนะคะ เวลาเกาะอยู่บนตัวเราจะมีลักษณะเหมือนก้นที่กระดกขึ้นมา พบมากในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ละค่ะ ที่ต้องระวังมากเป็นพิเศษ เพราะแมลงชนิดนี้สามารถปล่อยสารพิษเจ้าตัวพิเดรินออกมาได้ด้วย ซึ่งเจ้าพิษพิเดรินนี้นะคะ เขามีฤทธิ์เป็นกรดก่อให้เกิดการระคายเคืองที่ผิวหนัง มีอาการแสบร้อน หรือว่ามีรอยไหม้ มีผื่นเป็นรอยยาว ลักษณะเหมือนตุ่มน้ำคล้ายๆกับโรคเริม หรือว่าโรคงูสวัดค่ะ ผื่นก็จะขึ้นหลังจากการสัมผัสเจ้าสารพิษพิเดรินไปแล้วที่ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ในคนที่แพ้พิษตัวนี้นะคะ ก็จะเริ่มมีแผลผุพอง มีไข้ คลื่นไส้อาเจียน และก็เสียชีวิตได้ด้วย หากพิษนี้เข้าตานะคะ ทำให้ตาบอดได้ด้วยค่ะ ถ้ามันเกาะอยู่บนตัวเราจำไว้เลยว่าห้ามปัดห้ามขยี้ ให้ใช้วิธีการเป่าและสะบัดออกเท่านั้นค่ะ การรักษานะคะ หากโดนกัดให้รีบล้างแผลด้วยสบู่และน้ำสะอาด หรือว่าใช้น้ำเกลือค่ะ ล้างแผลในทันที และถ้าหากมีตุ่มน้ำหรือว่ามีรอยแดง ให้รีบทายาสเตียรอยด์บางๆ เพื่อลดการอักเสบ สามารถทานยาแก้แพ้และก็ยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ด้วยค่ะ